คุณเชื่อไหมว่า Jack Ma ผู้ก่อตั้ง Alibaba ที่เรารู้จักกันเนี่ย ตอนเด็กๆคือคนดวงกุดสุดๆ เขาพยายามสอบเข้ามหาลัย 3 ครั้ง 2 ครั้งก็ตก แต่ก็สู้จนถึงครั้งที่ 3 ถึงได้เข้าเรียน แถมไปสมัครงาน KFC 24 คน เขาก็โดนปฏิเสธคนเดียว สรุปคือโดนปฏิเสธงานรวม 31 ครั้ง ชีวิตเรื่องราวของเขาทำให้เราเห็นเลยว่าเขาเป็นคนไม่ยอมแพ้ขนาดไหน เขาเคยพูดไว้ว่าวันนี้โหดร้ายพรุ่งนี้โหดร้ายกว่า และมะรืนนี้งดงาม สิ่งนี้กลายเป็นปรัชญาสำคัญของ alibaba เลยนะ การที่เขาเคยเป็นคนตัวเล็กที่โดนปฏิเสธทำให้เขามีวิสัยทัศน์จะช่วยธุรกิจ SME ทั่วโลกให้ค้าขายได้ง่ายขึ้น จนเกิดเป็นหนึ่งในแพลตฟอร์มอีคอมเมิร์ซที่ใหญ่ที่สุดในโลก อาณาจักรเขามีมากกว่าแค่ร้านค้าออนไลน์นะ เขาร่วมก่อตั้งระบบ Alipay ที่ทำหน้าที่เป็นเหมือนคนกลางพักเงิน สร้างความเชื่อใจให้คนกล้าซื้อขายกันได้ ซึ่งตรงนี้แหละสำคัญมาก ถึงแม้ว่าบริษัทเขาจะได้รับเงินทุนก้อนใหญ่จากต่างชาติ แต่เขานี่แหละคือคนที่นำทัพจนบริษัทเติบโตมหาศาล จนกระทั่งในปี 2020 ครับ เขาก็ได้ไปพูดวิจารณ์แนวคิด การทำงานของธนาคารรัฐบาลจีนว่าล้าหลัง และเปรียบเหมือนโรงรับจำนำที่ไม่ส่งเสริมนวัตกรรม ผลเป็นไงรู้ไหมครับ แค่ไม่กี่วัน IPO ของ Ant Group ที่กำลังจะเข้าตลาดก็โดนระงับทันทีเลย เขาหายตัวไปหลายเดือน และต้องถูกบีบให้ลดอำนาจโหวตใน Ant Group จาก 50% เหลือ 6%ซึ่งเป็นการเสียอำนาจควบคุมไปเยอะมาก ทุกวันนี้เขากลับมามีบทบาทสนับสนุนกลยุทธ์ AI ของ Alibaba และเริ่มลงทุนในธุรกิจอาหารสำเร็จรูปควบคู่กันไป ถ้าชอบเรื่องราว Case Study แบบนี้กดไลค์ไว้เลยนะ หรืออยากรู้เรื่องใครอีก คอมเมนต์มาบอกผมได้เลย